สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนะครับได้ออกมายอมรับว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของจีนสามารถที่จะทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐได้ทั้งหมดภายในเวลาเพียงแค่ 20 นาที จนถึงตอนนี้แพลตฟอร์มการแสดงแสนยานุภาพทั้งหมดของสหรัฐคือเรือบรรทุกเครื่องบินและความสามารถในการแสดงอำนาจทางยุทธศาสตร์ไปทั่วโลกนี่คือสิ่งที่พีท เฮกเซธนั้นให้สัมภาษณ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้เพิ่มเติมว่ามันมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง 15 ลูกของจีนก็จะสามารถทำลายเรือบรรทุกเครื่องบิน 10 ลำได้ภายใน 20 นาทีแรกของความขัดแย้งสหรัฐนั้นแพ้จีนในทุกการจำลองทุกสถานการณ์สงครามที่จัดทำโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนจีนกำลังสร้างกองทัพที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำลายล้างสหรัฐรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐโทษระบบราชการของประเทศและอัตราการจัดหาอาวุธที่ล่าช้าเป็นสาเหตุที่ทำให้จีนนั้นได้เปรียบในความขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของจีนตามรายงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่เผยแพร่ในเดือนธันวาคมปี 2567 บอกว่าพวกเขามีความก้าวหน้าเรื่องของเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาโครงการขีปนาวุธของจีนหลายโครงการมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับผู้ผลิตชั้นนำระดับโลกหลายรายมีการระบุเพิ่มเติมว่าการที่จีนนำขีปนาวุธพิสัยกลางอย่าง DF-17 ที่ติดตั้งยานร่อนความเร็วเหนือเสียงมาใช้งานจะช่วยปฏิรูปกองกำลังขีปนาวุธของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้อย่างต่อเนื่องระบบดังกล่าวเริ่มใช้งานในปี 2020 อาจมาแทนที่ขีปนาวุธพิสัยสั้นนะครับหรือว่าพิสัยใกล้รุ่นเก่าบางรุ่นและอาจถูกใช้โจมตีฐานทัพและกองเรือทหารต่างชาติในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกขีปนาวุธ DF-27 อาจจะมีตัวเลือกในการติดตั้งหัวรบแบบยานร่อนความเร็วเหนือเสียงนอกจากนั้น หัวรบแบบโจมตีภาคพื้นดินหัวรบแบบต่อต้านเรือและหัวรบแบบนิวเคลียร์แบบดั้งเดิมก็สามารถเลือกนำมาใช้ได้เอกสารทางทหารของจีนระบุว่าขีปนาวุธประเภทนี้มีพิสัยระหว่าง 5,000 ถึง 8,000 กิโลเมตรนะครับทำให้ DF-27 จัดอยู่ในขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM และสื่อท้องถิ่นก็รายงานว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นอาจมีพิสัยครอบคลุมไปถึง阿拉สกาแล้วก็รัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2564 จีนนั้นเคยทดสอบยานร่อนความเร็วเหนือเสียงพิสัยข้ามทวีปที่สามารถเดินทางได้ไกลถึง 40,000 กิโลเมตรในเดือนเมษายนก่อนหน้านั้นนะครับกองทัพเรือจีนก็ได้เปิดเผยในงานฉลองครบรอบ 70 ปีว่าเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่สามารถใช้ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดินพิสัยไกลและก็ในปี 2022 ยังได้ทดสอบยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง YJ-21 ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเรือบรรทุกเครื่องบิน กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมาบอกนะครับว่าจีนนั้นมีคลังแสงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ทันสมัยที่สุดในโลก และก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทั้งแบบติดอาวุธธรรมดา และหัวรบนิวเคลียร์อย่างก้าวกระโดด นอกจากนี้พีท เฮกเซธยังได้ให้ความเห็นถึงความเสี่ยงที่จีนมีต่อคลองปานามา ซึ่งเป็นเส้นทางทางน้ำที่มีความยาว 82 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างทะเลแคริบเบียนกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยครับอิทธิพลของจีนในคลองปานามา นับตั้งแต่ปานามาให้การรับรองทางการทูตต่อจีนแทนไต้หวันในปี 2017 จีนนั้นได้ขยายอิทธิพลต่อภูมิภาคนี้อย่างมหาศาลด้วยการลงทุนในโครงการต่างๆ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานใกล้กับคลอง อิทธิพลของจีนรวมถึงการควบคุมท่าเรือทั้งสองด้านของคลองผ่านฮัตชิสันพอร์ตหรือว่า PPC ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในฮ่องกงและมีความเชื่อมโยงกับจีน พีท เฮกเซธนั้นบอกว่าจีนนั้นกำลังเป็นภัยคุกคามต่อคลองปานามาและสหรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามสหรัฐนั้นจะร่วมมือกับปานามาในการรักษาความปลอดภัยของคลองนี้ต่อไป นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHaUpdateด้วยครับ